The whole that Only attracted things <laughs> that bring the trauma. Overseas, <laughs> yeah, we to stop But we still got terrorists <laughs> here <laughs> living in the USA, the big CIA. The blood of the Crips and the <laughs> a KKK. But if you only have love for your own race, then only space to discriminate. And to discriminate only generates hate. And when you hate, then you're bound against it what you demonstrate and that's exactly how i love set straight take of your mind and meditate let the soul gravitate to the love you practice what you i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 

กาก่อนมากางเลคุมสามุมสามกุมสามกุมสามมามเลงแสงเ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 ลย

Whatever happened to the <coughs> fairness and equality, instead of spreading love, we spreading animosity, mm -hmm. lack of understanding leading us away from unity. Now, okay, we'll nah we'll why, we'll sometimes that that why, sometimes why, sometimes why, am feeling down. It's no wonder why, sometimes I'm no wonder why, am feeling under. Gotta keep my faith alive, love is found. User your channel. วาล่งขวา่างขวา่งขวา่งขวา่งตัดนะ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 ขึ้นเลยตัดนะขวาล่างวะมันขึ้นน้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นน้ำเรลอโอเคต่อไปกันต่อไปอู้มังมาวะเฮ้ยมาแล้วหรอมาเอ้ยมาต่อไปต่อไปต่อไป จ่อไว้จ่อไว้จ่อไว้มาแล้าวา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 มาหน้าวามาขวาล่างอ่ะซ้ายล่าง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 ซ้ายร่างไว้ซ้ายล่างไว้ซ้ายล่างไว้ซ้ายล่าง จะล่างวะไม่มีครับไม่มีไม่มีเปก้มหนึ่งก้หนึ่งก้ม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 หนึ่งนะก้มหนึ่งนะก้มหนึ่งมาก้มหนึ่งมาขวาล่าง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 ขวา่างติดประจันนะตปะจันนะดประจนนะมางทงไปเห็นที่แบไม่เข้าลยขวาล่างว้ขวาล่างว้ขวาล่างวะขวาล่างว้ ขวาร่างไว้ขวาร่างไว้ขวาร่างเกิดมาเกิดมาจอใหม่เกิดเรยเกิดเลยเกิดมาจอใหม่จอใหม่ก็ได้จอใหม่ ต่อมาต่อมาย่อมายอะไรจอมจอมก็ไดงเลื่อนจะได้รับกเรอกล้ใกล้มีไอสัตอกลองสัมผัสจอมาย่อมายนหาวามาน้าวามานาวามานําวามาน้าวามาน้าวามายิ้มแม่กลมสามกมสามคมสามคลมสามกลมสามกลมสาม สายกลาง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 เจอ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 สายกลางวะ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 สายบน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 เข้นหน้ากองมาขึ hmm. mm ้นหน้ากองมาขึ้นหน้ากองมาเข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 ้ากองมากองหน้ากอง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 ขวาบนขวาบนขวาบน

ในกลาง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 ขวากลาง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 มาเฮ้ยเเเขวากลางไว ลงขวาล่างเปิดตัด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 ตัดไปตัดตัดไปตัดแทงขวาล่างไว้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 เกิดมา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 ใหม่เกิดมาเอาใหม่นได้ไหมเจาะใหม่เจาอใหม่เจาดใหม่

ไม่สนใครจะทำไมเพราะผมติสติสเดินทางไกลต่อให้เลือดมันจะสิบสเอาไว้รุ่นไทยจะเอายังไงมันก็คิดคิดมองชีวิตให้มันเหมือนเป็นเกมอย่าไปด่าใครว่าโง่เก่าเป็นเดนว่าแต่เขาเนอจ่อไว้จ่อไว้จ่อไว้ไอกีจ่อไว้ไอคีจอไว้ไอกีหน้าว้าไอกีหน้าว้าไอคีหน้าว้าไอคีหน้าว้าไอกีหน้าว้าไอคีหน้าว้า

Ngam, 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 ngam,

พิ่งตายไปชุดนึงวิ่งซ้ายแล้ววิ่งซ้ายวิ่งายล่างเลยอหนึ่งเห็นนาวไปนาัาเลยกงเทียมเลยให้มึงสมัครเป็นแฟนคลับริมทางเป็นพยานตอนกูจับไม่สะบัด่ข้างล่างขล่างล้ว่าซ้ายล่างซองขยิบขวานล่างขวาล่างขวาล่างขวานล่างขวาล่างมีขวาล่างมีขวากลางขวากลางขวากลางไม่ไปสายกลางแล้ วิ่งไปซ้ายบนแล้วเฮ้ยวิ่งไปกลางแล้วกลางกลางมิมาแล้วมาแล้วส้อมมาส้มมาส้อมมาส้อมมาส้อมมาจอใหม่จ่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 อใหม่ใ้แดงแล้วหน้าว้ไใบแดงแล้วหน้าวาไใบแดงแล้วหน้าว้าขวาล่างใ้แดงแล้วขวาล่างมารอแดงเพื่อนนะมารอแดงเพื่อนนะขวากลาง ขากางขากาาแดงเพืนขวากางากางขวากางขวากางไว้ขวากลางไว้ขากางไว้ในกลางในกลางในกลางแล้วมีอยู่ในกลางนี้มีเยศกาลที่แตกตางกันหน้่านาโก่งนาโกงงน้าโกงงน้าโก่งนาโกงนาโกงล้วงงงงแ้วนาโกงไห

คงไวมคงไวมคงไหมลิมหน่อยลิมหน่อยฟังฟังนไดเขาไมร้หรอับปลายแข้งโอ๊ยเกิดมาเกิดมาเกิดมาจ่อใหม่จ่อใหม่จ่อใหมปล่อยเลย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 จ่อใหมจ่อใหม่ส้มอะไรส้มอะไรส้มอะไรจ่อใหม่เป็นอกไรน 慢慢，慢慢。<水> จอมัาจอมานจอมันจอมัจอมัาจอมันจอมัจอมันจอมันจอมันจอมัาจอมัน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 จอมนจอมันจอมนจอมจอมันจอมันจอมนจอมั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 าจอมันจอมัาจอมนจอมัาจอมนจอมัาจอมันจอมนจอมัาจอมันจอมัาจอมันจอมักจอมนอมนจอม่าจอมัาจอมัาจอมนจอมัาจอมันจอมาจอมนจอมนจอมัาจอมนจอมัอมันจอมันจอมนจอมนจอมาจอมนจอมจอมาอมจอมาจอมจอัจมจอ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 มัจอมัจอมจอมจอมัจอมจอมจัจอมจอม

ขยับขยับตัวไม่เพื่อนขยับตัวกันได้มคิดแล้วไม่คิดแล้วหรอคงไว้ละคงไว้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 เบิ้มเข้าขวาเข้าขวาหมดเข้าขวาหมดตัดไปตัดไปตัดไปเข้าขวาหมดเข้าขวาหมดตัดไปนะตัดตัดส่ได้ดไปตัดไปตัดไปหรตัดไปแทง เกิดมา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 จอมไหมอเอใหม่เกิดมาจอมไหมเกิดมาจอไหมเอนเยอะสายจอไว้่อไว้่อไว้่อดนะหล่อพานะหลอพานะหล่อพรางนะหน้าว้ามาหน้าว้ามันตันล

เขาคงเข้าคงไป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 เขากงไปเขากงมาณเขากงมาณเขากงมาณะขากงมาณะขากงมาณให้จบแทงต่อไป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 นะต่อไปต่อไปไปต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลยเอยตลอไปสวยต่อไปนะแต่ให้อยู่แต่ให้อยู่นี่ตัดแต่ให้อยู่แต่ให้อยู่อยู่แต่อยู่ไอชุบกูเลยดิชุบกูเลยดิ ขาถูกขาบอลย่ขาเยอะเกนเย็นเย็นเย็นหมดแล้วหมดแหมดแล้วเกือบยาวไปแล้วไว้ยาวเลยองยนยาเย่างฟังฟังฟังอย่าไปบัญยาอ่อนเล่นตรงปากกงยิงข้างไว้โดนสกิลยินให้ชิดกำแพงไว้ปิดแสดงชื่อได้ปิดแสดงชื่อไปยทันอยู่ปิดแสดงชื่อได้ปิดแสดงชื่อไปแล้วยิาข้าง เงาแสงได้เงาแสงเงาแสงได้เงาแสงเงาแสงได้เงาแสงเงาอยาไปเล่นตรงปากยืนข so, ้างไว้ถ <like the> <board> ือถ้าคิวรอตัดหยุดบัฟหยุดบัฟทุกคนหยุดบัฟทุกคนหยุดบัฟนะหยุดบัฟนะย้ำไม่หยุดบัฟหยุดบัฟย้ำไม่หยุดบัฟ ได้ห้อยเดียวเน่เด oh, ียวมาเนี่ยฮัลโลบัตบัตเฮ้ยพุกเฮ้ยพุกโอ้หเติมไปยี่สิบเก้าบาทเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ย้ายแล้วใช่ปหะใช่ไหมใช่ไกูเออมามาเอยวจะเวไปไป a l l เติมเอามี a t มีเติมปะอ่าว a ล l e t ก็แค่ เอาสักเกมมนะาบารพร้อม b ด r d e เดี๋ยวรออยู่ <laughs>